วันนี้ค่ะเราจะมาดูนะคะหลักสูตรอบรมเพื่อที่จะได้ตราสัญลักษณ์ CANN Food Certified ค่ะสำหรับร้านอาหารหรือว่าธุรกิจไม่ว่าคุณจะทำเบเกอรี่เครื่องดื่มอาหาร หรือแม้แต่การแปรรูปนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้ในส่วนของประกาศนียบัตรไปติดที่ร้าน ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้กัญชงกัญชา เพื่อสู่ธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ค่ะ จะมีการจัดอบรมเป็นระยะ และในงาน Thailand Cann D-day วันนี้นะคะ ก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคม การค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทยค่ะ ก็จับมือร่วมกันกับสถาบันอาหารของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานที่ตรวจสารออกฤทธิ์ต่างๆ ก็มาจัดการอบรมแล้วมอบค่ะเป็น CANN Food Certified อันนี้เป็นตราสัญลักษณ์นะคะ ว่าคุณได้ผ่านการอบรมการใช้กัญชงกัญชา เพื่อธุรกิจอาหารอย่างถูกต้องถูกวิธี แล้วร้านค้าของคุณเมื่อมีคนเข้าไปใช้บริการ ก็จะมีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจว่ากินแล้วปลอดภัยได้แหล่งวัตถุดิบมาจากที่คุณภาพจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใบกิ่งก้านรากลำต้นนะคะ ที่จะนำมาใช้ในการปรุงอาหาร ต้องมีการเลือกใช้อย่างถูกวิธีค่ะ และนี่คือความมั่นใจที่คุณสามารถเติมได้ด้วยการเข้าอบรมนะคะ เพื่อที่จะได้รับ CANN Food Certified นั่นเองค่ะ